ต้นละพันกว่าก็แม่นว่าเสียดายน่าจะคุ้มเกือบ1,500 1,500นั่นแหละ ก็ซื้อต้นอีกแหละ500ไปปลูก อุ้ยมีเฟยไหนจะพาเพื่อนบ้านไปปลูก นี่ไงนี่ไงต้นไผ่เอามาปลูกเองแต่ไม่มีต้นละ100นะโอเคเลย สมนี่มันเป็นหน่อด้วยนี่สมนี่เห็นไหม ออกหน่อแล้วเนี่ยพี่เอาไปเลี้ยงสมดู เออ งาม หน่อ ปีแล้วน่าซื้อต้นมะกรูดก็คือแม่นต้นนี้บ่แต่ดอก หน่อยแบบสวย ต้นนี้ พอได้บ่โอ้ย3,000เท่านั้น งาม ใหญ่กว่านี้อยู่ ครึ่งหนึ่งตัวนี้ครึ่งหนึ่งพุ่นล่ะจ้ะ ตัวนี้ครึ่งหนึ่งเองซื้อตอนนั้นพี่หมิวมาซื้อ3,000 เก็บมะนาวสองลูกนี่ ชิมดิส้ม นี่พวกนี้ประดับบารมีเนาะ
อันนั้นมันเหมือนกุหลาบเลยนะสีม่วงอะ แดงที่ร้านก่อนอุ้ยอันนี้ต้นกระเทียมปลาที่กินไหม ปุ้ย ปุ้ยปุ้ย ปุ้ยนี่แม่ดอกอันนี้งามงามเนี่ยไปหาซื้อกับบ่มีเนี่ย พี่ขอข้างบ้านเดี๋ยวเอิ้นยาย แม่พี่หมอข้างบ้าน ยาย ยายขอดอกไม้ไปปลูกนะจ้า
เราบ่ทันได้ตื่น <laughs>
ยายจ้า งามอีหลี
เอา
เห็นบ่เห็นบ่งามอีหลีพุ่นน่ะ ยายขอเนี่ยไปหาเบิดร้านต้นไม้กับบ่มีนี่แหม
มื้อนี้ย่าง plantation ตลอด นี่ต้นไม้สลัญญา
นี่แล้วก็ต้นอันนี้ก็สวยนี่ดอกเนี้ยกุหลาบ 3,000 ปีเนี่ยกุหลาบ3,000
จ้ะ
ปีให้ชื่อกุหลาบ3,000 ปีเพราะมันสวย
อืมคน
มันงามอีหลีค่ะมันออกดอกมาเนี่ย
อืม
ซื้อมาแล้วจากต้นนึงเอาสีขาวมาสีขาวไหมว่าซื้อวันนี้ไม่ใช่สีชมพู
อืม
อันนี้สีอะไร
สีชมพูจ้ะ
เออซื้อสีชมพูมา
ของเราอยู่พุ่นก็มีก้อนหนึ่ง
ป้าก่อนนั้นบักใหญ่ไปขอจากนอเนี่ย เออมา
น้อยหลากหลายโอ
มาแบ่ง้กัน
ย โอ้ยพาราฟิน
โอ้ย Tusen takk
แบ่งเอากันเด้อเฮา
โอ้ ปุ้ยหับเอาเสียม
<laughs> Ja
เจ้า
Tusen takk โอ้ takk takk โอ้ย
อันนี้
takk takk อ่ะวาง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 
ของใส่ โอ
เราให้อีกเยอะ
้ ยฟิน
Ja โอ้ยนี่เด้มันสิเกิดบ่เนาะนี่น่าสิบ่เกิดเว้ยเอาลงลง เอาดามมาหดเด้อเราบอก เดี๋ยวฝนก็รินมา
ไปหาซื้อต้นไม้มันแพงจ้ะอยู่แพนแต่ฉันมา หาขอต้นไม้ข้างบ้าน <laughs>
นี่ไงสวย
โห อ๋ออันนี้คือต้นเล็กมันเกิดขึ้น คุณยายใจดีค่ะมาขอต้นไม้คุณยายเฮ้ยต้นนี้หรือเปล่าที่เขาเก็บกินกันน่ะปุ้ยนี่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 ที่เห็นเขาลงน่ะ
ไหน บอ ใบใหญ่ๆนั่นเหรอต้นนี้เป็น
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมอ่ะ
เออแม่คือกัน
บ้านเราคือไม่ลายแท้ คุณยายขุดต้นไม้ให้ไปปลูกจ้ะ มาขอคุณยาย
หนูบ่กล้าขุดหนูยันเราให้น้อยให้หลายให้เราขุดให้จังซี่นะ
แถวบ้าน แมน นี่ ดอกงามๆเนี่ยโอ้มันก็ขึ้นเยอะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวของเดี๋ยวสีชมพูแกเข้าไปเอาของพี่ปีหน้า
มันขยายออก มันออก ตัวเยอะๆไปแล้ว
ถามเรารู้เราปลูกจากปีไหนค่อยได้ซ้ำนี่เนี่ย
โอ้ยต้นนี้
ฮะ
ต้น
ถามเราดูจากปี
เล่น